สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดึกแล้วแต่พี่ชื่นไม่นอน ทำไมถึงไม่นอนพี่ชื่น วันนี้พี่ชื่นก็จะมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่แบบ เหมือน <laughs> เหมือนหิวอ่ะนึกออกไหม เหมือนหิวไม่เหมือนอ่ะก็คือหิวนั่นแหละ ไม่เหมือนหรอกแต่คือหิวนั่นแหละพี่ชื่นวันนี้พี่ชื่นจะมาทำ คือไม่รู้จะเรียกอะไรนะ เรียกอะไรดีเรียกของหวานก็ได้ของ ทานเล่นทานกินของทานเพื่อสุขภาพก็ได้สาวๆชอบ <laughs> ไม่สาวก็ชอบพี่ชื่นยังชอบเลยนี่ค่ะ พี่ชื่นก็จะมีนี่ค่ะก็พี่ชื่นเอาเป็นของเดิมๆไทยเดิมเลยนะคะ ก็จะมีกล้วยน้ำว้ากล้วยน้ำว้าพี่ชื่นใช้2ลูกนะคะแล้วก็แอปเปิลใช้3ชิ้น แต่ใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้หรือว่าใครจะเอาเป็นอะไรนะ ทุกบ้านต้องมีอยู่แล้วล่ะอะไรนะหม่อนเหรอหม่อน หรือไม่ก็โอ้โหพี่ชื่นลืมไปเก็บมะเฟืองมาลืมเลย มีทั้งหม่อนทั้งมะเฟืองบ้านพี่ชื่นนะ นี่ค่ะพี่ชื่นจะมาทำแบบว่า คือจะทำของกินที่แบบว่ามันก็น่ากินนะ แต่พี่ชื่นจะทำวันนี้คือพี่ชื่นก็จะใส่แต่ที่พี่ชื่นมีอยู่ในตู้เย็นแล้วก็จะมีอะไรนะ มีกล้วยน้ำว้านี่แจมไปหน่อยนะคะอันนี้พี่ชื่นใช้กล้วยน้ำว้าตามที่เรามีอยู่นะคะ และต่อไปพี่ชื่นนี่ค่ะ พี่ชื่นจะใช้เป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะอันนี้พี่ชื่นเอาเข้าช่องฟิตไว้แข็งเลยค่ะก็ไม่แข็งหรอกแต่ก็ตักได้ แต่ในจานนี้พี่ชื่นก็เอาใส่ฟิตไว้แล้วนะคะนี่ค่ะ จะทำแบบเหมือนกับเราทานไอศกรีมมานั้นนี่นะคะ พี่ชื่นก็จะตักออกมาเลยนะคะเดี๋ยวพี่ นี่ค่ะเหมือนเราทานไอศกรีมมานะ นี่ค่ะ ตักออกมาเลยนะคะ พี่ชื่นก็ทำกินบ่อยเหมือนกันแล้วแต่ว่าจะใส่อะไรก็ได้นะคะแล้วแต่เราอะเนาะ ไอของพวกนี้มันคือมันเป็นของที่พอทำเสร็จแล้วมันกินเลยนะ คือว่าจะกินหมดหรือไม่หมดก็ไปอีกเรื่องหนึ่งส่วนมากก็จะกินหมดนะ ก็จะมีนี่นะคะอันนี้โยเกิร์ตพี่ชื่นเอาเข้าตู้เย็นไว้เลยนะคะ นี่ใครก็ต้องรู้จักอยู่แล้วแล้วทุกคนก็ชอบ ลูกจากหรือลูกชิด สมัยเป็นเด็กๆนี่เราจะกินกันเลยละเนาะนี่ก็พี่ชื่นจะเอาเยอะหน่อยเลยนะคะอันเนี้ย ส่วนมากพี่ชื่นจะเรียกเขาว่าลูกชิด <laughs> เขาไม่ให้เรียกคือจะใครจะเรียกลูกจากก็ได้แบบโบราณใช่ไหมคะ หรือว่าเรียกลูกชิดก็ได้ลูกชิดลูกจากได้หมดนะคะ ก็แล้วแต่ว่าจะเรียกนะแต่ว่ากล้วยน้ำว้าที่มันดำๆนิดนึงพี่ชื่นเอาเข้าตู้เย็นไว้เข้าช่องฟรีซไว้เลยนะ นี่ค่ะเดี๋ยวพี่ชื่นก็จะปุไปเลยนะคะนี่ค่ะ เราก็จะกิน อร่อย <coughs> น่ากินอ่ะนะ ขยับซะแล้ว นี่ค่ะ ก็จะมีลูกชีสมีโยเกิร์ตหรือว่าเพื่อนๆจะใส่ไอ้อะไรนะ ไอ้ โยเกิร์ตน้ำก็ได้นะคะโยเกิร์ตน้ำเอามาราดก็ได้แล้ว ก็จะมี ของที่พี่ชื่นชอบ ทุกคนก็ชอบหมดนะคะพี่ชื่นว่านะ แต่ว่าใครจะไม่ใส่ก็ได้นะคะอันนี้ใครจะไม่ใส่ก็ได้เวลาเรากินเนี่ยพี่ชื่นจะรอให้อันนี้เขาจะละลายนิดหนึ่งนี่ค่ะ น้ำแดง พี่ชื่นเอาไอ้ มะพร้าวนี่ น้ำแดงนะคะน้ำแดง คือใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะสำหรับน้ำแดงนี่นะคะใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่พี่ชื่นจะใส่หน่อยนะ นี่ค่ะ อุ้ยหอม <laughs> หอมละ แล้วต่อไปก็นี่เลยค่ะ เนื้อมะพร้าวน้ำหอม แต่ใครจะใช้น้ำมะพร้าวใส่ไปด้วยก็ได้นะคะน้ำมะพร้าวใส่ไปด้วยก็ได้กันนะคะนี่ค่ะพี่ชื่นจะโปะแบบนี้เลยนะคะนี่ค่ะ น่ากินไหมน่ากินไหมเนี่ย แล้วเราก็จะทิ้งไว้สักพักหนึ่งอ่ะ หรือว่าจะไม่ทิ้งก็ได้ถ้าใครชอบที่ว่า แข็งๆเหมือนไอศกรีมก็ได้นะคะก็แต่อันนี้พี่ชื่นทำใส่จานว่ามาให้มันมองดูสวยๆ แต่เวลาเราจะกินเองเราก็เอาใส่ถ้วยหรือตักแบ่งก็ได้นะคะเนี่ย นี่ค่ะ ใส่มะพร้าวเนื้อมะพร้าวน้ำหอมนะคะแต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ได้นะคะไม่ต้องซีเรียสอะไรเพราะว่า แค่นี้มันก็น่ากินแล้วอะ <laughs> นึกออกไหม แค่นี้มันก็เป็นอะไรที่แบบ ไอ้อะไรนะอลังแล้วอะ อลังการแล้วอะนะพี่ชื่นจะกินของพี่ชื่นมันประจำเลยละแล้วพี่ชื่นก็จะใส่โอ้โห ถ้วยของพี่ชื่นอะพี่ชื่นใช้ถ้วยใหญ่อยู่แล้วนะ เนี่ยแล้วก็จะ คือถ้าใครจะคือว่าถ้าคนที่นั้นจะราดไอ้นมสดไปหน่อยก็ได้นะคะ นมสดคาร์เนชั่นอะไรอย่างเงี้ยหน่อยก็ได้หรือไม่ก็ เป็นนมเปรี้ยวอ่ะนมเปรี้ยวขวดเล็กๆอ่ะที่เราซื้อกินกันขวดละ10 บาทขวดละ8 บาทอะไรนมเปรี้ยวก็ได้นะคะเราก็เอาใส่ช่องฟิตไว้แล้วเราก็เทราดเลยแล้วมันก็จะอร่อย แต่ว่าพี่ชื่น หรือว่าจะใช้อะไรนะ ไอ้ น้ำแข็ง โปะสักหน่อยก็ได้แต่ว่าสำหรับบูบอยนี้พี่ชื่นชอบเป็นส่วนตัวอยู่แล้วชอบกลิ่นเขานะคะ คือเรื่องสีสันเราก็ไม่เท่าไหร่อยู่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าแต่พี่ชื่นชอบกลิ่นเขาแบบกลิ่นเขาจะหอมนี่ค่ะ นี่ค่ะ พี่ชื่นก็เสนออีกเมนูหนึ่งเนาะสำหรับที่ว่า ดึกๆบางครั้งเราหิวไม่รู้จะทำอะไรใช่ไหมเราก็ทำแบบนี้ไปเลยคือของในตู้เย็นเราต้องมีอยู่แล้วพวก น้ำหวานแบบคือที่อย่างพี่ชื่นอย่างซื้อมาก็อย่างโยเกิร์ตพี่ชื่นจะทานประจำอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็มีเนื้อมะพร้าวน้ำหอม เราก็ใส่ไปเลยถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องซีเรียสนะคะเนี่ยพี่ชื่นก็จะทานแบบนี้นะคะแล้วก็ พี่ชื่นก็จะทิ้งให้เขาละลายหน่อยนะหรือบางทีพี่ชื่นก็เอาน้ำแข็งมา ใส่ลงไปสักก้อนหนึ่ง แล้วก็ทิ้งให้เขาละลาย ก็จะอร่อย <laughs> เดี๋ยวพี่ชื่นชิม เย็นชื่นใจ หอมเนื้อมะพร้าวน้ำหอม หอมแอปเปิลด้วยแอปเปิลยังสดอยู่นะคะ อย่างสมมติอย่างกล้วยน้ำว้านี่มันก็เป็นดีกับสุขภาพอยู่แล้วใช่ไหมกล้วยน้ำว้านี่คือ อย่างกล้วยน้ำว้านี่เราก็ไม่ต้องพูดถึงเลยว่า ประโยชน์เขาขนาดไหนใช่ไหมคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ชื่นติดลมแล้วพี่ชื่นขออีกคำหนึ่งดีกว่า ดูพี่ชื่นติดลมนะ ลองกินไปคำหนึ่งแบบมันคำเดียวไม่เคยพอสิอีกแล้วอร่อย เอาโยเกิร์ตให้เป็น เอาโยเกิร์ตใส่ตู้เย็นไว้เลยนะคะ เขาจะเหมือนไอติมเลย นี่ พี่ชื่นจะ กินคำนี้ <laughs> อร่อย <laughs> นี่ค่ะชื่นขอฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะทำง่ายๆค่ะ เพื่อสุขภาพ ทำแต่ไว้ในตู้เย็นเลยก็ได้เข้าช่องฟิตไว้เข้าช่องฟิตก็ประมาณสัก เอาแรปคลุมไปนะคะแล้วก็เข้าช่องฟิต แล้วพอเราจะทานเราก็เอาอะไรนะ เอาคาร์เนชั่นราดก็ได้หรือก็นมเปรี้ยวราดลงไปก็ได้มันก็จะยิ่งได้ประโยชน์ แล้วคือมันกินไม่หมดอยู่แล้วเวลาเราจะกินเราก็ แบ่งเลย แบ่งครึ่งนึงเลยก็ได้หรือว่า หารสามก็ได้นะคะเนี่ย ก็ได้หมดเลยค่ะค่ะพี่ชื่นขอฝากไว้นะคะอีกหนึ่งเมนูที่เป็นของหวานเนาะของหวานสำหรับ คนที่รักสุขภาพอยากจะกินอะไรที่มันแปลกๆอร่อยเมื่อกี้พี่ชื่นกิน กล้วยน้ำว้าไปอร่อยพี่ชื่นชอบกินกล้วยน้ำว้าอยู่นะแล้วก็จะมีลูกชิด หรือลูกจากบ้านเรานะคะเนี่ยนี่ค่ะ น่ากินค่ะแล้วก็มีเนื้อมะพร้าวสำหรับเนื้อมะพร้าวนี่ทุกคนชอบอยู่แล้วแต่สำหรับไอ้น้ำแดงเนี่ยที่พี่ชื่นใส่ไปถ้าใครไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ พี่ชื่นชอบกลิ่นเขานะคะ ไอ้สีสันพี่ชื่นก็ไม่ได้สนใจแต่ชอบกลิ่นของเขามันจะแบบนั่น แบบเราติดใจกลิ่นเขานะหรือว่าถ้าบางคนชอบน้ำผึ้ง ก็น้ำผึ้งราดไปได้นะคะ แต่พี่ชื่นที่พี่ชื่นไม่ราดน้ำผึ้งเพราะว่ามันยังไงอ่ะมัน คือน้ำผึ้งก็ได้นะคะ น้ำผึ้งก็ยิ่งดีค่ะ หรือไม่ใครมีลูกเกดแห้งในตู้เย็นนะ มีลูกเกดแห้งก็เอาใส่ไปได้ แล้วก็สับปะรดเชื่อมก็ได้นะคะ สับปะรดเชื่อมสับปะรดกวนได้หมดเลยค่ะ คือไม่ใช่ว่าเราจะใส่เยอะใช่ไหมของพวกนี้เราก็วางตามมุมต่างๆเราจะกินยังไงเราก็ตักไป ค่ะพี่ชื่นก็ขอฝากไว้อีกหนึ่งเมนูของหวานของถูกใจสำหรับหนุ่มๆสาวๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเด็กๆก็ได้นะคะ อย่างเด็กๆเขาก็อาจจะกินเป็นแอปเปิลนี่ค่ะ เป็นแอปเปิลหรือว่าเราก็ซื้อองุ่นไว้อะไรไว้นะทำไว้แบบนี้เลยก็ได้ค่ะทำเข้าช่องฟรีซเลย ใส่กล่องเหมือนเราทำไอติมนะคะ แล้วก็แต่ว่า คือสิ่งที่จะต้องมีก็คือ มันจะเป็นฐานของเขาเลยเนี่ยก็คือโยเกิร์ตนะคะ โยเกิร์ตนี้ใครจะใช้โยเกิร์ตวุ้นมะพร้าวก็ได้โยเกิร์ตอะไรก็ได้แต่อันนี้พี่ชื่นใช้แบบ โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ ค่ะพี่ชื่นฝากไว้อีกหนึ่งเมนูนะคะ เมนูของหวานก่อนนอนตื่นนอนหรือว่า กลางวันหรือว่ายามที่เราทำงานเหนื่อยๆก็ได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ ทานกันให้อร่อยนะรับรองสูตรนี้อร่อยแน่ค่ะพี่ชื่นทำทานประจำเลยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ